สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ความรวยจะมาเยือน คนสามราศีนี้ให้เร่งสร้างบุญตามนี้ คลิปนี้ค่ะเป็นการเปิดดวงคนสามราศีที่ช่วงนี้ดวงดีชีวิตดี และถ้ายิ่งได้สร้างบุญทำทานก็จะยิ่งปังทวีคูณเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ด้านล่างนะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับคน3ราศีได้แก่ ราศีแรก ท่านที่เกิดในราศีเมถุน ราศีที่2คือ ท่านที่เกิดในราศีสิงห์ และราศีสุดท้ายคือ ท่านที่เกิดในราศีมีนค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคน3ราศีที่ดวงดีขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมาแล้วนะคะ เป็นราศีที่มีเกณฑ์ว่าช่วงนี้ดวงดีมากๆ ประสบพบเจอทั้งความก้าวหน้าและความสำเร็จสมหวัง เรียงแถวเข้ามาได้พบเจอกับพวกท่านทั้ง3ราศีเลยค่ะ ว่าแต่ถ้าอยากจะให้ความเฮงเพิ่มขึ้นเป็นเท่าทวีคูณ แนะนำให้ลองทำบุญดังนี้เลยนะคะ ข้อแรกค่ะ ให้หาโอกาสทำบุญตักบาตรในวันเกิด การทำบุญตักบาตรถือว่าเป็นการทำบุญเสริมดวงชะตาโดยตรง ตามสูตรการเสริมดวงขอแนะนำให้ตักบาตรในวันเกิด เช่น ใครที่เกิดวันอาทิตย์ ก็ให้ตักบาตรในวันอาทิตย์ ติดต่อกันทั้งหมด 3 ครั้ง แต่ถ้าตักบาตรไม่ได้ สามารถทำบุญถวายสังฆทาน 1 ครั้งทดแทนได้ด้วยนะคะ ข้อที่2ค่ะ แนะนำให้ทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็ก สัตว์ใหญ่ได้เหมือนกันทั้งสิ้นเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นสัตว์ที่กำลังจะถึงฆาต อานิสงส์จะแรงมาก หรือถ้าใครสะดวกในการถือศีล งดทานเนื้อสัตว์ก็ถือว่าได้ผลดีเช่นเดียวกันค่ะ และส่งท้ายกันที่ข้อที่3นะคะ ให้สวดมนต์ไหว้พระ วิธีการนี้เป็นอะไรที่ง่ายมากค่ะ เพราะว่าสามารถทำได้ตลอด จะทำตอนเช้า พอตื่นนอนแล้วทำเลย หรือจะเป็นช่วงก่อนนอนก็ได้ หากใครที่ไม่ค่อยถนัดในการสวดมนต์ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นการเปิดบทสวดมนต์แทน ก็ได้ผลดีมากเช่นเดียวกันนะคะ รับรองว่าได้ทำบุญตามที่กล่าวมานี้แล้ว ดวงชะตาพวกท่านจะดีขึ้นเป็นเท่าตัวแน่นอนค่ะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดคน3ราศีที่ช่วงนี้มีเกณฑ์โชคดี ขอให้เร่งทำบุญตามที่กล่าวมานี้ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ